โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับการแจกรหัสนะครับตัวนี้เลย นี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่การแต่งตัวเลยนะครับ
Okay.
โอเคอันนี้คือทรงผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนิดเดียวเองอันนี้ผมจะให้ดูทั้งผู้หญิงและผู้ชายในครั้งเดียวเลยนะครับ ขี้เกียจกดสลับตัวแล้ว อ่ะดูไปอันนี้ ทรงผมแล้วก็แว่นตานะครับ ดู มันมีหนวดด้วย ก็คงเห็นอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็ใส่อยู่ที่ตัวนี่ อ่ะอันนี้คือของผู้หญิงนะครับ <laughs> นิดเดียวอันนี้หน้าก็ไม่มีอะไรมาก นี่เสื้อนะครับเรามาดูที่เสื้อ ตรงเสื้อก็ ไม่มากนะสีทองมีอยู่แค่10กว่าตัวแล้วก็ อันนี้คือเป็นเสื้อซีซั่นนะครับซีซั่น2นี่โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนกลับมาก่อน อ่ะ ดูนะครับ ก็ไม่เยอะนะมีอยู่นิดเดียว นี่เสื้อบอลนะมีอยู่เสื้อบอลมีอยู่4ตัวนะครับ แล้วก็ โอเคหมดแล้วเราไปดูอันนี้ของผู้หญิงนะครับ ของผู้หญิงก็ไม่มากนะ นี่ อ๋ออันนี้มันเป็นเนี่ยเป็นชุดตัว เซตของปีกนกปะเขาเรียกว่าปีกนกกันนะ อันนี้กางเกงนะครับ ดูกันที่กางเกง ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม ดูไปยาวๆดูไปยาวๆนี่กางเกงเป็นกางเกงปีกนกนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะกางเกงนี้รู้สึกว่าเขาฮิตกันมากเลยนะครับเอาไว้ใส่กัน อันนี้ของ เป็นตัวของผู้หญิง ไม่เยอะด้วยนะ แต่ก็ ใช้เล่นได้นะครับเอาไว้เล่นๆได้อันนี้ก็กางเกงปีกนกของผู้หญิงด้วย โอเครองเท้าเนี่ยไม่เยอะแน่นอนมันมีอยู่น้อยมาก ดู หมดแล้ว <laughs> ของผู้ชายแล้วนี่ของผู้หญิง หมดแล้วชุดเซต3ตัวนะครับ ชุดเซต3ตัวแล้วก็ไอตัวที่4นี้มันเป็นวันเดี๋ยวคงหมดแล้วแหละ กล่องไม่มีอะไรมากแพ็กเกจไม่มีอะไรมากบัตรเพิ่มก็ไม่มีอะไรนี่33 4แล้วก็ พิมพ์เขียวของลูกซองนะไม่จะเป็นแล้วแหละ นี่แล้วก็บัตรอีโวฟรี3อันเขาแจกไว้นะ <laughs> ยังไม่กดทำอะไรเลย โอเค หมดแล้วนะครับเรามาดูกันที่ตัวละคร นี่เลย ตัวละครก็ นี่เคลลี่อีโวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ชื่ออะไรอะผมไม่ค่อยรู้นะ เอล็อก โจเซฟ ลอล่านะฮะตัวหลักๆมีหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นวันนะ มันมีแบบเป็นวันด้วยนะ ลิงเป็นวัน แล้วก็ หมดแล้ว แบบเป็นวันหมดแล้วนะครับ นี่ ตัวละครหลักๆนะครับ ที่เขานิยมใช้กันนะ ขาดอยู่ตัวเดียวคือนี่ พาโลมา ขาดตัวเดียว ตัวนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ โอเค คอลเลกชัน skin ปืนไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็น skin ปืนน้อยมาก แต่มันก็มีแบบ ครบนั่นแหละ ไอ้พวก skin ปืนหลักๆอ่ะ มันบวก damage เอ้ย บวกค่า stack มาให้อยู่นะครับ เนี่ย อย่าง MC เนี่ย บวกอัตราการลั่นนะ แล้วก็อันนี้ A ดบวก damage ให้นะ อ่านดูไป น้องๆคงจะรู้อยู่แล้วแหละ นี่ อันนี้คือบวก damage นะครับ ผมว่าดีนะ เอาไว้ใช้ ถ้าเกิดได้ของแต่งแล้วนะครับ มันก็ลั่นเร็วอยู่แล้วแหละ ก็มี damage มาให้มันก็ดีอยู่นะ อันนี้เป็นวันนะครับ ไม่มีแบบถาวรนะ แล้วก็ นี่ skin ที่ถาวรมีอยู่3 skin นะครับ อันนี้ MP40 เขาเล่นกันเยอะอยู่นะ มันบวกอัตราในการยิงแล้วก็ magazine นะครับ ยิงจุใจมาก มันมากขอบอก อันนี้กระทะ นี่เลย นะครับ แล้วก็หัวตัดไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร มาก ฟาร์มาสก็บวก damage นะครับ แล้วก็อันนี้ skin อันนี้บวก damage แม่นยำ P90 อันนี้ใช้บัตรฟรีสุ่มเอาตอนนั้นเลขนำโชคเท่าไหร่นะ 50 กว่ามั้ง รู้สึกได้มาเฉยเลย แล้วก็ คาตานะนะครับ ไฟนี่เป็น เจ้าพ่อเลยนะครับ ไฟแล้วก็คาตานะอันนี้คือได้มาในสิทธิ์ขั้นสูงนะ แล้วก็ ระเบิดก็ไม่มีอะไรมาก ไอวอลก็แค่2ท่าทางนะครับท่าทางเยอะอยู่นะ นี่ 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 ถ่ายรูปกระโดดนี่แจกเงินแจกเงิน เดินตุดเหมือนผู้หญิงเลย โอเค หมดแล้วนะครับ กระเป๋า ไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไร สีทองก็แค่เท่าไหร่เองอ่ะ 7 แล้วก็ กล่องดวงใจ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ อันนี้คือยานพาหนะนะ skin แจกทั้งนั้นน่ะ อันนี้คือ airboard นะครับ airboard ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ล่ม โอเค หมดแล้ว นี่เหรียญตา โอเค งั้นมีอะไรอีก คู่หูนะครับ เรามาดูคู่หูกันดีกว่า เริ่มจาก เอา <laughs> เริ่มจากนี้เลย เป็นนกนะครับ นกอัพเต็มแล้ว skill อัพเต็มเรียบร้อยแล้ว ไม่มี skin ตัวนะ แล้วก็โลโบไม่มี skin นะครับ แล้วก็นี่ชิบะมี skin อยู่ แล้วก็หมาก็อัพเต็มแล้วนะ อัพเต็มเกือบหมดนะครับ ขาดชิบะตัวเดียวที่ยังไม่อัพไม่เต็มนะ นี่ <laughs> โอเค มีอะไรอีกไหมหมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับ ที่จะรีวิว <laughs> โอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอคนละ1กดไลค์นะ ขอให้ได้สักเท่าไหร่ดี สัก500ขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับ โอเคนะ แล้วก็กติกานะครับ กติกา1เลยนะครับ กติกาอย่างที่1 คอมเมนต์ Facebook นะครับ Facebook ของน้องๆไว้นะ 2 คำคมเด็ดๆโดนๆนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับ เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้รหัสนี้นะ อันไหนที่พี่ดูแล้วที่แบบน่าสงสารแล้วอยากให้จริงๆ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้นะครับ คือมีอยู่3ตัวนะ รหัสของพี่ ก็ตัวนี้จะเอามาแจกนะครับ นี่เลยนะ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มาแจกเรื่อยๆเลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย